อ่า สมาร์ทยังประธานนะประธานนะคะประธานเครือข่าย
ยังธนะ
ของศูนย์เรียนรู้พลังงานนะคะน้องธนาพลนะคะ วันนี้ก็ภูมิใจมากๆนะคะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจุฬาภรณ์ของเรานะคะได้มีกิจกรรมดีๆทำนะคะโดยเฉพาะเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะเราต้องหาภาคีเครือข่ายเราต้องรวมกับทางหมู่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกรรมการหมู่บ้านนะคะซึ่งเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนนะคะพัฒนาชุมชนทราบอยู่เลยว่ามันมันทุกเรื่องนะคะมันต้องทำทุกเรื่องนะคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องนะคะเมื่อชุมชนเข้มแข็ง ไม่ไม่ยากเลยค่ะเมื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างอื่นก็ต้องทำได้ค่ะก็พัฒนาคนค่ะพัฒนาคนให้เข้มแข็งนะคะเพราะคนจะไปทำอะไรอะไรมากมายค่ะคนจะต้องเริ่มต้นจาก ศูนย์ศูนย์กิจกรรมของตัวเองอะค่ะโดยเฉพาะศูนย์นี้ก็คือศูนย์เครือข่าย พลังงานนะคะก็ก็เป็นประโยชน์นะคะเป็นจุดเรียนรู้ที่สำคัญนะคะแล้วคิดว่าศูนย์แห่งนี้ก็คือจะต้องขยายผลให้กับชุมชนอื่นๆด้วยนะคะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างนะคะเพราะที่อื่นๆที่อยู่มาหลายๆอำเภอก็ยังไม่ค่อยเจอศูนย์ที่มันครบวงจรแบบนี้นะคะพอเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นขั้นพื้นฐานการทำมาหากินการใช้ชีวิตนะคะพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะวันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะปลูกผักสวนครัว ผักสวนครัวผักปลอดสารพิษผิดนะคะก็ได้คุยกับน้องธนาธนมาตั้งแต่เดือนก่อนค่ะว่าทำเปลือยเราเกิดกิจกรรมดีๆนี้ในศูนย์พลังงานโดยใช้ศูนย์พลังงานเป็นตัวตั้งต้นนะคะแล้วก็ขยายผลไปยังชุมชนอื่นๆนะคะเป็นจุดตัวอย่างนะคะคุยไปคุยมาก็ได้ว่าเออเดี๋ยวน้องก็ว่าเดี๋ยวน้องก็จะประสานฐานประธานนะแล้วก็ประสานทางหมู่บ้านชุมชนซึ่งในตัวตัวส่วนของของของพัฒนาชุมชนก็นำเรียนในอำเภอนะคะพอในอำเภอแกก็ได้คิดขึ้นมาว่าทำเปลือยมันเป็นจุดเรียนรู้ที่ว่ารวมตั้งศูนย์พลังงานรวมตั้งเกษตรผสมผสานรวมตั้ง การสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะก็คือเราเริ่มจากการปลูกผักปลูก เล็กๆน้อยๆนะคะปลูกในชุมชนให้เป็นครัวชุมชนปลูกในพื้นที่ต่างๆนะคะแล้วก็คนในชุมชนได้ช่วยกันดูแลแล้วก็ได้ช่วยกันมาเก็บผลประโยชน์เก็บเกี่ยวไปรับประทานนะคะนั่นก็คือเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะเราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะแต่ถ้าเราไม่ทำได้เลยเท่ากับเราไม่มีกิจกรรมที่ต้องทำรวมกันนะคะพอวันนี้มีกิจกรรมรวมเราก็ได้เจอพ่อแม่พี่น้องได้เจอส่วนต่างๆวนาส่วนนะคะแล้วก็ฐานประธานนะคะแล้วก็ฐานทางฐานพลังงานด้วยนะที่ให้ความร่วมมือในวันนี้แล้วก็ฐานเครือข่ายนะคะมารวมกันเห็นไหมคะพอมีกิจกรรมดีๆเราก็ได้มารวมกันคิดกันช่วยกันทำกันนี่คือเป็นความสามัคคีซึ่งตอนนี้ประเทศชาติเราอยากได้ตรงนี้นะคะความรักความสามัคคีแล้วก็ความเข้มแข็งของชุมชนนะตรงนี้ก็ก็ชื่นชมค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรียนท่านนายอำเภอนะครับท่านพระราชชุมชนนะครับท่านท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ทางท่านผู้นำแล้วก็หัวหน้าส่วนที่มาร่วมงานวันนี้ทุกท่านนะครับ ผู้อาสิทธิ์สองส่งนะครับประธาน Young Smart Farmer นครศรีธรรมราชนะครับก็ Young Smart Farmer นะครับก็คือเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นนโยบายการจัดตั้งกลุ่มของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับภายใต้ของเกษตรอำเภอและเกษตรจังหวัดนะครับก็วันนี้นะครับก็ได้รับก่อนหน้านี้นะครับก็ประมาณเกือบเดือนนะครับได้รับประสานจากธนาธนนะครับซึ่งธนาธนเนี่ยก็อยู่หนึ่งใน Young Smart Farmer นครศรีธรรมราชด้วยนะครับก็เป็นรองประธานอยู่นะครับแล้วก็เป็นรองฝ่ายของยุทธศาสตร์และแผนนะครับแล้วก็หน่วยฝ่ายของการ จัดทำแผนและก็วิชาการนะครับก็ได้รับการประสานว่าเนี่ยทางอำเภอจุฬาภรณ์นะครับก็ได้มีกิจกรรมนะครับก็คือกิจกรรม ปลูก อะไรนะครับกิจ
ปลูกปลูกกิจกรรมสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่านะครับกิจกรรมสีเขียวนะครับซึ่งจะเน้นในเรื่องของการ
อ่าชื่อกิจกรรม จะเป็นชื่อ ปลูก
ปลูกผักกินได้นะครับข้างสองข้างถนนนะครับก็เลย ทางพิจารณานะครับ ปรึกษากับผมว่า ในเรื่องของต้นไม้ของผักต่างๆเนี่ยนะครับสามารถเอามาจากไหนได้บ้างนะครับผมก็เลยรับปากกับเดี๋ยวผมจะจะห้ามาให้นะครับก็เลยณวันนี้นะครับก็เลยเป็นตัวแทนของ Young Smart Farmer ทางจังหวัดนะครับก็ที่เรียกว่าจะพามาหลายคนครับก็เลยว่าอาจจะเออก็เลิกเกินไปนะครับก็เลยว่ามาเป็นตัวแทนอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับก็พาต้นไม้ เกือบหกร้อยต้นนะครับวันนี้มามอบให้ทาง พี่น้องชาวจุฬาภรณ์นะครับได้ปลูกสองข้างทางนะครับก็มีทาง มะม่วงหิมพานต์นะครับมีทางจำปาทองนะครับมี สามสี่อย่างนะครับที่สามารถปลูกข้างข้างทางได้นะครับแล้วก็สามารถเก็บเป็นอาหารไว้กินในอนาคตนะครับซึ่งพืชเราเนี่ยที่เลือกมานะครับเป็นพืชที่ว่ามันปลอดสารพิษนะครับปลอดภัยกับโรคมะเร็งจะไม่ค่อยมีนะครับก็ไม่ต้องดูแลมากก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ในอนาคตนะครับซึ่งวันนี้ก็เชื่อเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ Young Smart เองนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการนำร่องที่ดีของอำเภอจุฬาภรณ์ที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับซึ่งโครงการต่อไปเนี่ยก็ในทีมของ Young Smart เองนะครับจะเอาไปทำต่อใน อำเภอบางขัน นะครับก็จะ โครงการก็จะคล้ายๆกับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะปรึกษาทาง ตัวอีกทีนึงนะครับจะให้หลายๆส่วนของภาคส่วนของอำเภอบางขันด้วยนะครับมารวมกิจกรรมแบบนี้นะครับซึ่งว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับก็แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านเกษตรอำเภอ ท่านพัฒนาการอำเภอ ท่าน ประธาน Young Smart Farmer นะครับ แล้วก็ ส่วนราชการต่างๆนะครับ ชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลนาหมอบนทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้มา ร่วมนะครับในกิจกรรม นะครับวันนี้ เหมือนสองกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร นะครับ โดยการปลูก ผักปลูกพืชกินได้นะครับบริเวณถนนนะครับตามโครงการถนนสีเขียว นะครับ ถนนสีเขียว อะไรนะ
ถนนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารซึ่งเป็นการดำเนินการ ตาม พระราโชบายของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับหรือว่าที่เรา มักคุ้นอยู่ก็คือสมเด็จพระเทพนะครับเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะครับที่ เราขับเคลื่อนกันมาปีที่แล้วเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนโดย ภาคราชการนะครับมีการแจกเมล็ดพันธุ์ให้กับชาวบ้านไปปลูกตาม ตามครัวเรือนนะครับแต่ปีนี้นะครับเราปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับเพื่อให้ทุกคนมามีส่วนร่วม นะครับในการปลูก และก็ดูแลรักษา นะครับเพื่อเป็นคลังอาหารของชุมชน นะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง นะครับเป็นของชุมชน นะครับใครที่ ไม่มีนะครับสามารถมาเก็บไปกินในครัวเรือนได้ นะครับเป็นการใช้ พื้นที่นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับพอพื้นที่ริมถนน นะครับเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์โดยส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับเรามาปลูกไม้นะครับที่กินได้นะครับถึงไม่ใช่เป็นไม้ใหญ่นะครับแล้วไม้ที่ปลูกก็เป็นไม้พื้นเมือง นะครับ ที่เราเก็บกินที่เราได้ใช้ประโยชน์ นะครับไม่ว่าจะเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ บ้านเราคือ ยาหลวง หัวครกเออนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นมะละกอ นะครับชะอม นะครับ มะเขือ มีอะไรอีกอะหลายอย่างนะครับมาเรียวที่เห็นปลูกกัน นะครับ นะครับ เรามีคนเฒ่าคนแก่มารวมกันปลูก นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเห็นทางผู้สูงอายุ เห็นทาง วัยทำงานแล้วก็เห็นเด็ก ที่ออกมารวมกัน นะครับถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดี นะครับเป็นการรวมสามวัยเข้าด้วยกัน นะครับแสดงว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีความเข้มแข็งพอสมควร นะครับ มีความเข้มแข็ง นะครับ ผู้นำ จัดกิจกรรมอะไรพวกท่านเข้ามารวมนี่ถือว่าสุดยอด นะครับแต่ถ้าผู้นำ อยากทำอะไรแล้วพวกท่านอยู่เฉยๆอยู่แต่บ้านไม่เคยออกมารวมกันอันนี้ใช้ไม่ได้ นะครับ แต่วันนี้ที่นี่ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับมีความเข้มแข็งในตัวเอง นะครับพร้อมที่จะเสียสละพร้อมที่จะช่วยเดินกันไปด้วยกัน นะครับเมื่อเดียวตอนนี้ปลูกต้นไม้อยู่ก็เห็นหลายคนบอกว่าตอนเย็นจะมาดูแลจะมารดน้ำต้นไม้นะครับต้องขอบคุณ นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะถ้าเราปลูกไปแล้วนะครับไม่ดูแลไม่รักษา นะครับมันก็ไม่เจริญเติบโตงอกงามนะครับ เสีย เสียข้องของเรานะครับต้นไม้ที่เราปลูกก็เสียข้อง นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มารวมในกิจกรรมวันนี้นะครับสำหรับศูนย์เรียนรู้การพลังงานแห่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ระดับจังหวัด นะครับ คนจาก ข้างนอก มาดูที่นี่ นะครับมาเรียนรู้ดูงานที่นี่แต่คนข้างใน เข้ามากี่คนแล้ว อ่าเคยเข้ามาเรียนรู้ไหม นะครับ นะครับห้องบางอย่างที่ไม่มีประโยชน์นะครับเช่นกิ่งไม้ที่มันหัก นะครับ ถ้าปล่อยไปก็ผุพังเปล่าๆนะครับแต่ที่นี้เรามาทำเป็นถ่าน นะครับ อ่าก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมาย นะครับเอาไปขายต่อนะครับจากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับวันนี้สามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับมันได้ นะครับวัน ในช่วงวิถีชีวิตแบบนี้นะครับช่วงที่เรายังอยู่ภายใต้สถานการณ์โควิด นะครับ การเอาของที่ไม่มีมูลค่ามาปรับให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสร้างรายได้ให้กับเรา นะครับ หลายคนอาจจะปลูกยาง นะครับปลูกปาล์ม นะครับปัจจุบันราคาก็ ดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงขนาดไหน นะครับปักกิ่งกิ่งไม้ที่มันมีตามใน ตามในเรือกส่วนไรนาของเรานะครับเอามาปรับเปลี่ยนให้เป็นถ่านนะครับนำส่ง นะครับก็จะเพิ่มรายได้ให้กับเรา นะครับหรือปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตรูปแบบอื่นนะครับปลูกพืชแซม ในส่วนส่วนยาง ส่วนปาล์มนะครับก็จะสร้างรายได้กับเรา นะครับ นะครับลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับปัจจุบันนี้นะครับลองน้อมนำศาสตร์ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ นะครับ หลายคนก็ใช้กันอยู่แล้วนั่นแหละนะครับแต่ได้ใช้จริงจังขนาดไหน นะครับ นั้นลองศึกษาให้เข้าใจอย่างท่องแท้ นะครับเกษตรพอชอนะครับพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกคน นะครับท่านไม่เข้าใจตรงไหนนะครับทำเกษตรทำพอชอ ประมงประมงไปไหนแล้ว
พอดีทางอบตเข้ามา
อ๋อนะครับความจริงมีประมงหลายหน่วยงานนะครับวันนี้ที่ที่เข้ามานะครับที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกท่านได้ นะครับเอ่ออบตก็เป็นพี่เลี้ยงได้นะครับนะครับลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ แต่ตอนนี้ที่จะข้อจากพวกท่านก็คือความรัก ความสามัคคี ในชุมชน นะครับ อยากเห็นความรักความสามัคคีภายในชุมชนนะครับเราเป็นญาติพี่น้องกันทั้งเพ นะครับไม่ว่าจะเกิดจากเครือไหน นะครับมาอยู่ที่เดียวกัน นะครับมันก็คือญาติพี่น้องนะครับไม่ใช่ญาติทางสายโลหิตก็เป็นญาติทางธรรม นะครับมันต้องรักต้องสามัคคีต้องช่วยเหลือกัน นะครับท่านอยากเห็นหมู่บ้านของท่านเป็นเหมือนหรือ นะครับพวกท่านก็ต้องช่วยกัน นะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของส่วนราชการ นะครับที่จะต้องมา ทำให้ท่านแต่พวกท่านต้องช่วยกันคิด และก็กระตุ้นให้ผู้ใหญ่ ให้ผู้ช่วย ให้ส่วนราชการต่างๆนะครับได้ทำนะครับโดยที่มีท่านเป็นส่วนรวมในการขับเคลื่อนในการพัฒนา นะครับ ฝากไว้นะครับเรื่องความรักความสามัคคี นะครับ มันที่พชบอกนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยนะครับอยากเห็นความรักความสามัคคีของคนนะครับ เราอาจจะไม่เสียกรุงครั้งที่สาม นะครับแต่เราอาจจะเสียดินแดนเสียประเทศไปเลยก็ได้ นะครับถ้าเราไม่มีความรักความสามัคคีกัน นะครับกฝากทุกท่านไว้นะครับ นะครับขอให้เราได้สามัคคีกันแบบนี้นะครับในทุกๆกิจกรรมนะครับพยายามดึงคนที่ไม่เข้ารวมนะครับค่อยๆดึงเข้ามา เข้ามารวมกันให้ได้มากที่สุดนะครับและเป็นมันจะเป็นพลัง นะครับที่มีความเข้มแข็ง นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับไว้ในโอกาสนี้ นะครับขอบคุณนะครับที่ นั่งฟัง อย่างมีสติ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่าผมว่ามันมันกินลึกนะครับคือไปถึงความรู้สึกของพวกเราแล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจทำผมว่านายเห็นหมดเลยนะครับทางพี่ๆหน่วยงานเห็นหมดเลยนะครับอ่าทุกคนในหนังอยู่ตรงนี้ผมว่าเห็นหมดเลยว่าเจตนาของเราคืออะไรเราทำได้สะท้อนทุกอย่างทุกมุมที่เราเนี่ยเจตนาให้มันเกิดขึ้นในชุมชนของเรานะครับก็ผมต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆเลยครับที่ท่านมองเห็นความสำคัญนะครับของชุมชนของเรานะครับแล้วก็ความตั้งใจของพวกเรานะครับเป็นที่สุดเลย อ่าก่อนหน้าที่จะรับประทานอาหารนะครับเดี๋ยวท่านอื่นๆก็เดี๋ยวเรารับประทานอาหารแต่ผมก็ก็ยืมตัวทางท่านนายอำเภอคนเดียวไว้ก่อนครับยึดไปรอแม่แกจองไว้ครับว่าต้องใต้หลูกับนายอำเภอให้ได้ฉะนั้นต้องต้องให้แม่มาใต้ครับตึ้งพอกันตึ้งกาใต้ได้รูปด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราก็ได้ช่วยๆกันนะหยิบจับกันเองนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าผมยืมยืมตัวนายขอแรงผมแม่ดูแม่แม่มาป้าผมโอนมาอย่างเดียว